เวลาเราจะเรียนรู้ภาษา programming อย่าง Python นะครับ การมีแผนที่หรือว่าไกด์ดีๆ สักอันเนี่ยช่วยได้เยอะเลย วันนี้เราจะมาดูกันว่าคู่มือ Python ฉบับหนึ่งเขาวางโครงสร้างไว้อย่างไร คือจัดระเบียบทุกอย่างไว้อย่างเป็นระบบเลยครับ เอาล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง ก็จะไล่ไปตามนี้เลยนะครับ ซึ่งโครงสร้างนี้เนี่ยก็คือโครงสร้างเดียวกับที่ตัวคู่มือเขาจัดเรียงไว้เลย ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงส่วนที่ซับซ้อนขึ้นไป คู่มือฉบับนี้เนี่ยนะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนเป็นแผนที่สำหรับเรียนรู้ Python เลย คือเขาออกแบบมาให้ใช้ได้ สอง แบบเลยนะ หนึ่ง คือใช้เป็นแนวทางเรียนตั้งแต่ต้น สอง คือใช้เป็นเหมือนโพยไว้อ้างอิงกลับมาดูได้เร็ว ทีนี้แกนหลักของคู่มือนี้เลยนะ เขาใช้การเปรียบเทียบที่น่าสนใจมาก คือเขาเปรียบความรู้ Python ทั้งหมดเนี่ยว่าเหมือนกับกล่องเครื่องมือ สาม ระดับครับ ที่ข้างในก็จะจัดเก็บของต่างๆ ไว้อย่างเป็นระเบียบเลยนะ แยกตามระดับการใช้งานและความซับซ้อน โอเค เรามาเปิดกล่องชั้นแรกกันเลยดีกว่า ชั้นนี้ก็คือส่วนประกอบพื้นฐาน พูดง่ายๆ คือเป็นของที่ต้องใช้บ่อยที่สุดสำหรับงาน programming ทั่ว ๆ ไปเลยครับ นึกภาพเหมือนเป็นค้อนตะปูไขควงอะไรพวกนี้ที่ทุกบ้านต้องมี ในระดับพื้นฐานนี้เนี่ยหลักๆ แล้วจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็ทำหน้าที่สำคัญสำคัญต่างกันไปในการเขียนโค้ด แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นเหมือนฐานรากเลยนะ ที่จำเป็นสำหรับคอนเซปต์ในระดับต่อไปด้วย กลุ่มแรกสุดเลยก็คือคำสั่งพื้นฐานมาก ๆ ที่โปรแกรมต้องใช้เพื่อโต้ตอบกับเรา อย่างเช่น print อันนี้ก็เอาไว้แสดงผลข้อมูลออกทางหน้าจอ ส่วน input ก็คือใช้รับข้อมูลจาก user เข้ามาในโปรแกรมครับ ถัดมานะครับก็คือเรื่องของตัวแปรกับชนิดข้อมูล หรือ data types พวกนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นกล่อง หรือภาชนะต่างๆ ที่เอาไว้เก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ข้อความหรือข้อมูลที่เป็นกลุ่มก้อน เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยเอาไปใช้งานต่อได้ แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญในกลุ่มนี้ก็คือเรื่องของโครงสร้างควบคุมการทำงาน ที่เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือ loop ครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้โปรแกรมทำงานซ้ำๆได้ มันจะมี สอง แบบหลักๆนะครับ คือ for loop อันนี้จะทำงานตามจำนวนรอบที่เรากำหนดเป๊ะๆเลย กับอีกอันคือ while loop ที่จะทำงานวนไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เงื่อนไขที่ตั้งไว้ยังเป็นจริงอยู่ พอเรามีเครื่องมือพื้นฐานครบแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาขยับไปที่ชั้นที่ สอง ของกล่องเครื่องมือกัน ชั้นนี้จะเกี่ยวกับแนวคิดที่เป็นระบบมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราจัดระเบียบโค้ดได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เอาไปต่อยอดได้ง่ายขึ้นด้วย ในระดับนี้เนี่ยเราจะเริ่มดูแนวคิดที่เกี่ยวกับการจัดกลุ่มโค้ดที่ทำงานเรื่องเดียวกัน เอามาไว้ด้วยกันเป็นชุดๆ เหตุผลก็เพื่อให้เราเรียกใช้ซ้ำได้ง่ายๆไงครับ ไม่ต้องเขียนใหม่ทั้งหมดทุกครั้ง มันก็จะช่วยให้โปรแกรมเราเนี่ยเป็นระเบียบขึ้นเยอะเลย อย่างแรกเลยก็คือฟังก์ชันครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการเขียนโค้ดแล้วเอากลับมาใช้ใหม่ได้ คือเราสามารถเขียนชุดคำสั่งที่ทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยรวมไว้ในฟังก์ชันแค่ครั้งเดียว แล้วหลังจากนั้นจะเรียกใช้กี่ครั้งก็ได้ ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของการเขียนโปรแกรมให้มีประสิทธิภาพ ถัดมาก็จะเป็นเรื่อง class และแนวคิดการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ หรือที่เรียกสั้นๆว่า OOP ครับ คอนเซปต์ของมันก็คือเป็นวิธีการสร้างเหมือนแบบจำลองของสิ่งต่างๆ ขึ้นมาในโค้ด ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะสร้างคลาสที่ชื่อว่ารถยนต์ แล้วก็กำหนดว่ารถยนต์เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เช่น มีสี มีรุ่น แล้วก็มีความสามารถอะไรบ้าง เช่น ขับได้ เบรกได้ เป็นต้นครับ เอาละครับ มาถึงชั้นบนสุด ชั้นที่ สาม ของกล่องเครื่องมือของเรา ชั้นนี้จะเก็บเทคนิคเฉพาะทางเอาไว้ หรือก็คือเป็นส่วนประกอบสำหรับงานที่มันซับซ้อนขึ้น หรือมีความเฉพาะเจาะจงมากๆครับ ในระดับนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมเทคนิคที่ advanced ขึ้นไปอีก อย่างเช่น การจัดการกับ error หรือข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในโปรแกรม การทำงานกับไฟล์ต่างๆ บนคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงเทคนิคการเขียนโค้ดที่ช่วยให้มันสั้นลงกระชับขึ้น แล้วก็อ่านง่ายขึ้นด้วย เรามาดูตัวอย่างกันสักหน่อย อย่างเรื่องการจัดการไฟล์เนี่ย กระบวนการของมันค่อนข้างชัดเจนและเป็นระบบเลยครับ คือมันจะมี สาม สเต็ปหลักๆ เริ่มจากการเปิดไฟล์ด้วยคำสั่ง open เอาไว้ จากนั้นก็ประมวลผลไม่ว่าจะอ่านหรือเขียนข้อมูลลงไป และสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือต้องปิดไฟล์ด้วย close เอาไว้ เพื่อคืนทรัพยากรให้กับระบบครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากในระดับนี้ก็คือ list comprehensions ครับ มันเป็นวิธีที่ช่วยให้เราสร้าง list ใหม่ขึ้นมาจากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วได้ ด้วยการเขียนโค้ดแค่บรรทัดเดียวเลย ผลที่ได้ก็คือโค้ดมันจะดูclean ขึ้นมาก แล้วก็ทำงานเร็วขึ้นด้วย ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมทั้ง สาม ระดับแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำความเข้าใจว่าส่วนประกอบในแต่ละชั้นของกล่องเครื่องมือเนี่ยมันต่อยอดกันขึ้นมาอย่างไง จากพื้นฐานไปสู่แนวคิดเชิงระบบ และไปถึงเทคนิคขั้นสูง เพื่อที่เราจะได้เลือกใช้ได้ถูก เลือกได้เหมาะสม กับงานที่เราจะทำครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าโครงสร้างแบบแบ่งระดับของคู่มือฉบับนี้เนี่ยเขาคิดและออกแบบมาค่อนข้างดีเลย เพื่อจะนำทางคนเรียนรู้เนี่ยจากความรู้พื้นฐานไปสู่ทักษะที่สูงขึ้น อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระบบ ซึ่งมันก็ทำให้การเรียนรู้ Python มีทิศทางที่ชัดเจน แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ